หลายคนบอกว่าโอ้ยคิดว่าจะซ้ำรอยคดีของเสียแป้งนาโนดซะแล้วนะครับเพราะว่ามีนักโทษชายคนหนึ่งคุณผู้ชมครับเขาเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลคือออกจากเรือนจำมาเนี่ยนะครับจำเป็นต้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาลบางละมุงจังหวัดชลบุรีแล้วจังหวะนั้นเขาโทรศัพท์ให้ภรรยาเอาคีมตัดเหล็กมาให้แล้วก็มาตัดโซ่ตรวนที่ติดอยู่กับเตียงคนไข้เนี่ยนะครับตัดได้เสร็จก็หลบหนีออกไปโอ้โหเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาระดมกันเป็นร้อยนายเลยไปตามหาตามป่าหญ้าข้างทางตามโรงพยาบาลเนี่ยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไปเจอนะครับเขาถามว่าทำทำไมเขาบอกว่าทำไปเพราะว่าคิดถึงลูกแล้วก็ภรรยานะครับ
โอ้
แน่นอนแบบนี้เจอนะฮะโดนไปทั้งคู่เลยนะครับภรรยาก็โดนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คดีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาไม่นานคุณผู้ชมครับหลังจากที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นับร้อยนายเลยนะครับปูพรมค้นหานักโทษชายธนพัฒน์เป็นนักโทษคดีลักทรัพย์นะครับที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลบางละมุงเมื่อคืนวันที่ 9 ธันวาคมนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่เรือนจำเนี่ยเขานำตัวมารักษาจากการฉีดอวัยวะเพศให้ใหญ่จนมันอักเสบแล้วก็ติดเชื้อรุนแรงก็เลยต้องมานอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
นช.ธนพัฒน์เนี่ยเขาใช้โทรศัพท์มือถือยืมจากเตียงข้างๆขอยืมหน่อยแล้วเขาก็โทรศัพท์ไปหาภรรยาเขาบอกว่าให้ซื้อครีมตัดเหล็กอันใหญ่ๆมาให้หน่อย แล้วเขาก็เอามาตัดโซ่ตรวนแล้วก็หลบหนีไปเลยนะครับเจ้าหน้าที่ระดมค้นหาป่าหญ้าก็ค้นหาพื้นที่ในโรงพยาบาลมีกี่ตึกกี่ซอกกี่มุมเขาก็ค้นหาหมดหาอยู่อย่างนั้นตอนแรกก็ยังไม่พบตัวจนเมื่อวาน
ข้ามคืนนะข้ามคืน
ข้ามคืนจากวันที่ 9 ข้ามคืนมาถึงวันที่ 10คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ 7 โมงเช้านะครับมีญาติผู้ป่วยไปเจอนักโทษคนนี้นะครับคือตอนที่เขาไปเจอเนี่ยนอนขดตัวแล้วก็ซ่อนอยู่บนดาดฟ้าของอาคารเก่า2ชั้นของโรงพยาบาลนั่นแหละ
คือตอนแรกเนี่ยภาพอย่างนี้นะคะ
เขาไปตามหาในป่าเนาะ
เขาไปตามหาในป่าเพราะว่ามีชาวบ้านเนี่ยเห็นว่าเขาออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็เหมือนกับวิ่งเข้าไปในป่า
ครับ
หลังโรงพยาบาลก็ไปหาอยู่อะค่ะแต่สุดท้ายไปอยู่นู่นดาดฟ้า
กลายเป็นว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คืออยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละนะครับแล้วตอนที่ขดตัวอยู่เนี่ยก็นำถุงดำมาคลุมตัวด้วยเขาบอกว่าเห็นขาเนี่ยโผล่มาอย่างเดียวนะเขาก็เลยเหมือนเรียกเจ้าหน้าที่รปภ.เนี่ยนะฮะเข้ามาตรวจสอบนะครับไปฟังเสียงรปภ.กันนะครับ
ญาติคนไข้เขาเห็นแล้วก็แจ้งพยาบาล
ครับ อืม
พยาบาลก็โทรไปหารปภ
ครับ
รปภก็เลยมาตรวจสอบ
ครับ
ว่าเป็นผู้ต้องหาเปล่า
ครับ
อันนี้ไปตรวจสอบว่าใช่ ผมก็เลยไปตามราชทัณฑ์ตรงนี้สายนู้นมีอยู่ 7-8 คน
โอ้แล้วทำเฝ้าอยู่นู้นอยู่แล้ว
ตรงมุมนู้นนะครับตรงรถก่อน
ใช่เฝ้าอีกมุมหนึ่ง
ผมก็ไปรับไปบอกแล้วก็
ครับ
เขาขึ้นมากับผมคนนึงแล้วก็มาอีกทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็ขึ้นไปชั้นสองผมพาขึ้นไปชั้นสอง ไปนำตัวลงมา
ก็อย่างที่พี่เขาบอกนะครับพี่เขาก็ไปตามเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์มาคุมตัวเอาไว้ได้นะครับสภาพก็อยู่ในสภาพอิดโรยเลยนะครับแต่ว่ายังคงใส่เสื้อคนไข้สีเขียวอยู่แต่เขาเปลี่ยนนะครับจากผ้าถุงสีขาวเนี่ยมานุ่งกางเกงขาสั้นแล้วที่ข้อเท้าทั้งสองข้างก็ยังมีห่วงเหล็กโซ่ตรวนอยู่เลยนะครับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวไปสอบสวนที่สภ.บางละมุงเขาบอกเขาเปิดใจสั้นๆกับนักข่าวนะฮะที่ไปถามเขาถึงสาเหตุของการที่คิดจะหลบหนีในครั้งนี้เอาไปฟังนะครับ
ค่ะ
คิดถึงลูกกับเมีย
แค่นี้แหละ
ไม่เอาอะไรมาก คิดถึงลูกกับเมีย แล้วโทษเรายังกี่ปีอ่ะ
ปีกว่า
ปีกว่า น่าอดทนทั้งหน่อยนะ
ครับอารมณ์ชั่ววูบ
อารมณ์ชั่ววูบแต่ว่าเป็นเหตุผลตามที่ก่อนหน้านี้ภรรยา ซึ่งตำรวจนำตัวมาเค้นสอบก็บอกเหมือนกันว่า พี่เขาบอกหนูว่าถ้าเขาหนีออกจากโรงพยาบาลคือเขาคิดถึงลูกคิดถึงเมีย
แต่ว่าก็เหลือโทษอีกแบบปีกว่าๆแต่กลายเป็นว่าพอทำแบบนี้
เพิ่มเลย
โทษมันเพิ่มเลยคุณผู้ชม ทีนี้หลังจากที่ทำมาที่สภ.บางละมุงแล้วนะครับตำรวจก็ได้คุมตัวนช.ธนพัฒน์เนี่ยนะครับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่โรงพยาบาลบางละมุงด้วยตั้งแต่เตียงผู้ป่วยเลยนะครับที่ให้ภรรยาเนี่ยเป็นคนเอาคีมตัดเหล็กมาให้แล้วก็มีการปิดผ้าม่านล้อมเตียงเอาไว้แล้วก็ตัดโซ่ที่เจ้าหน้าที่ยึดไว้กับเตียงก่อนที่จะเดินไปเข้าห้องน้ำเพื่อทะลุออกไปบริเวณหน้าบันไดและก็ไปกดลิฟต์บริเวณชั้น 7 ลงมาที่ชั้น 1 จากนั้นก็กระโดดหน้าต่าง ไปทางหลังตึกแล้วก็วิ่งอ้อมไปซ่อนตัวอยู่ชั้นดาดฟ้าที่ตึกเก่านะฮะซึ่งเบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาทั้งนายธนพัฒน์นะครับรวมไปถึงภรรยาที่ช่วยหลบหนีด้วยก่อนที่จะคุมตัวทั้งสองไปฝากขังศาลจังหวัดพัทยาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ